สรุปว่าปีศักดิ์สิทธิ์ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านไปนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้พ่อพารวบรวมประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดใน คริสต์อินไซท์ วันนี้ครับ คริสต์อินไซท์ รู้จักคริสต์หลากมุมมองนะครับ เราก็เดินทางมาจนถึง อี พี สุดท้ายประจำปี สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะว่าไป หนึ่ง ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ พี่น้องครับ เผลอแป๊บเดียวนี่ปฏิทินปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราเปิดกันมาตลอดทั้งปีนี่ตอนนี้อยู่หน้าสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะเรากำลังเดินทางมาจนถึงโค้งสุดท้ายของปีศักดิ์สิทธิ์ สองพันยี่สิบห้า แล้วด้วยครับ ปีแห่งความทรงจำที่พระศาสนจักรคาทอลิกทั่วโลกนะครับ ได้ร่วมกันเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ในเรื่องราวต่างๆเลยทีเดียว ใน สิบ นาทีนี้นะครับก็จะขอพาพี่น้องทุกท่านย้อนรอยประมวลเหตุการณ์สำคัญตลอดปีศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในกรุงโรมและก็บ้านเราในประเทศไทยด้วยครับ ว่าปีแห่งบรรดาผู้จาริกแห่งความหวังเนี่ยให้อะไรกับชีวิตของเราบ้าง และทำไมมันถึงสำคัญกับพี่น้องไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใดก็ตามครับ ถ้าพี่น้องยังจำกันได้นะครับ จุดเริ่มต้นของความตื่นเต้นในปีนี้เริ่มมาตั้งแต่คืนวันคริสต์มาสอีฟในปลายปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับ เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสผู้ล่วงลับนะครับ ทรงผลักบานประตูทองสำริดของมหาวิหารบุญเปโตรที่นครรัฐวาติกัน เพื่อเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์อย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ วินาทีนั้นนี่เปรียบเสมือนการเปิดรับความหวังให้หลั่งไหลเข้าสู่โลกที่บอบช้ำของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามก็ดี โรคระบาดที่เพิ่งผ่านไปก็ดี หรือแม้กระทั่งวิกฤตเศรษฐกิจที่ยังดำรงอยู่ไม่จบสิ้นสักทีเนี่ยนะครับ และความพิเศษที่น่าประทับใจมากก็คือในปีนี้นะครับ พระสันตะปาปายังได้เปิดประตูศักดิ์สิทธิ์ในเรือนจำด้วย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเพื่อที่จะย้ำเตือนเราว่าความหวังมีไว้สำหรับทุกคนแม้แต่ผู้ที่ถูกจองจำก็ตามทีครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ กรุงโรมนี่เรียกว่าคึกคัก เต็มไปด้วยผู้แสวงบุญกว่า สามสิบ ล้านคนเลยนะครับ ซึ่งรวมถึงตัวพ่อเองด้วยนะครับ พี่น้องไปติดตามได้ใน Christ on Tour พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่ซีรีส์อิตาลีนะครับ พ่อพาไปเยี่ยมชมวัดแสวงบุญต่างๆในกรุงโรมด้วยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับก็มีการจัดกิจกรรมตามธีมของแต่ละกลุ่มอาชีพแล้วก็ช่วงวัยใช่ไหมครับ พี่น้องยังพอจำได้ไหมว่าเดือนมกราคมเนี่ยเราเปิดปีมา แล้วก็เริ่มฉลองปีศักดิ์สิทธิ์สำหรับนักสื่อสารมวลชนเลยครับ เป็นการย้ำเตือนถึงจริยธรรมในโลกโซเชียล ซึ่งทุกวันนี้มี เอ ไอ อะไรมาท้าทายเรา มันมีประโยชน์ก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงโทษที่จะตามมาด้วยเช่นกันนะครับข้ามไปเดือนกุมภาพันธ์ก็มีการฉลองสำหรับศิลปินและก็บรรดาตำรวจทหารด้วย ก็เป็นเวลาของพวกเราหลายคนทีเดียว เมษายนเป็นเวลาของคนหนุ่มสาววัยรุ่นและก็บรรดาผู้พิการนะครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวที่เต็มไปด้วยพลังทีเดียว และไฮไลท์อยู่ในช่วงกลางปีครับ เป็น Jubilee of Youth การเฉลิมฉลองปีศักดิ์สิทธิ์สำหรับเยาวชนนะครับ เมื่อประมาณปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ซึ่งวัยรุ่นคาทอลิกจากทั่วโลกนะครับ มารวมตัวกันที่กรุงโรมครับ แม้ว่าจะไม่ใช่งานชุมนุมเยาวชนโลกนะครับ แต่เรียกว่าแบบเป็นย่อมๆเลยก็ว่าได้ เพราะมีการมาร่วมมิสซากับพระสันตะปาปา ภาพวันนั้นนี่คงยังติดตาตรึงใจพ่ออยู่ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นพลังของอนาคตของพระศาสนจักรของเราจริงๆ และก็ในเดือนธันวาคม เฉลิมฉลองปีศักดิ์สิทธิ์สำหรับบรรดาผู้ถูกจองจำครับ เป็น Jubilee of Prisoners นะครับ ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ก่อนที่ประตูศักดิ์สิทธิ์จะเริ่มทยอยปิดลงในสังฆมณฑลต่างๆ ทั่วโลกพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนั่นเองครับ หันกลับมามองบ้านเรากันบ้างนะครับ พี่น้องประเทศไทยของเราก็คึกคักไม่แพ้กันใช่ไหมครับตลอดปีที่ผ่านมานี่พี่น้องคงมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมแสวงบุญตามวัดแสวงบุญต่างๆ ตามสังฆมณฑลต่างๆ กันไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ เพราะอยากจะหยิบยก unseen ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพที่เราได้โปรโมทกันไปใน สี่ วัดหลักนะครับ ซึ่งอีกแล้วครับคริสออนทัวร์พาเที่ยวคริสมิติใหม่ก็พาพี่น้องไปเยี่ยมชมนะครับ สาม ใน สี่ วัดแสวงบุญของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพ่อเจ้าอาวาสหรือคุณพ่อผู้รับผิดชอบสถานที่นั้นๆก็ตามนะครับ อย่างดีทีเดียวต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสี่วัดแสวงบุญในอัครสังฆมณฑลกรุงเทพมีวัดใดบ้างครับ ที่แรกครับคืออาสนวิหารอัสสัมชัญบางรักนะครับ ศูนย์กลางของอัครสังฆมณฑลของเราเรียกว่าเป็นวัดแม่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและก็น่าสนใจทีเดียวครับ วัดที่สองนะครับวัดคอนเซปชันสามเสนครับเป็นโบสถ์เก่าแก่กว่าที่อยู่ในกรุงเทพมหานครซะอีกนะครับ เพราะว่านี่คือมีอายุกว่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด ปี เป็นวัดหลังที่สองในมิตรสังสยามครับ และแห่งที่สามนะครับวัดนบุญยอแซฟอยุธยาครับเป็นวัดแห่งแรกของมิสซังสยามบนผืนแผ่นดินไทยเลยก็ว่าได้ หลังที่สี่นะครับก็คือสักการสถานบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงที่สามพรานนครปฐมซึ่งเราเองก็มีการรณรงค์ที่จะขอให้คุณพ่อได้เป็นนักบุญในเร็ววันนะครับพวกเราก็ช่วยกันอธิษฐานภาวนาแล้วก็เสริมสร้างความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อคุณพ่อในฐานะที่เป็นผู้แทนของพระคริสตเจ้าในโลกนี้ด้วยกันต่อไปนะครับใครที่ไปครบทั้งสี่วัดมาแล้วนี่ช่วยพิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับหรือมีท่านใดที่ไปวัดแสวงบุญที่จังหวัดหรือในสังฆมณฑลของท่านไปที่ไหนที่น่าสนใจมาบ้างนี่พิมพ์คอมเมนต์ลงมาในช่องทางที่พี่น้องรับชมกันอยู่ได้เลยนะครับเพราะเชื่อว่าพี่น้องคงจะได้รับความอิ่มเอมใจได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าแล้วก็ได้สัมผัสประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับความเชื่อเข้ากับความเป็นไทยได้อย่างลงตัวผ่านสถานที่ต่างๆไม่มากก็น้อยนะครับ พี่น้องอาจจะถามพ่อว่าพ่อครับปีศักดิ์สิทธิ์จบแล้วเราได้อะไร ว่านอกจากไปเที่ยววัดสวยๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีอะไรที่เราได้รับประโยชน์อีกบ้างแน่นอนครับคำตอบคือการเริ่มต้นใหม่ครับ ในทางคาทอลิกของเรานะครับพระศาสนจักรก็รณรงค์ในเรื่องของปีศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นปีแห่งการให้อภัยอย่างสมบูรณ์เลยครับหรือที่เราเรียกว่าพระคุณการุณครบบริบูรณ์นั่นเองอธิบายง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านนะครับเวลาที่เราทำผิดเราขอโทษใช่ไหมครับก็คือไปสารภาพบาปเนี่ยเราได้รับการยกโทษก็จริงแต่ว่ามันยังมีแผลเป็นหลงเหลือในใจเราหรือในใจผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเราใช่ไหมครับ นี่แหละครับเป็นผลพวงมาจากการกระทำความผิดนั้นๆเนี่ยพระคุณการุณในปีศักดิ์สิทธิ์เปรียบเสมือนยารักษาแผลเป็นเนี่ยนะครับที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับเราเพื่อให้ใจของเรารวมถึงบุคคลต่างๆเนี่ยเกลี้ยงเกลาพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริงครับและธีมของปีนี้ก็คือความหวังใช่ไหมครับพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ทรงย้ำอยู่เสมอนะครับพี่น้องว่าความหวังเนี่ยไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีไปแบบลอยๆไปวันๆนะครับแต่มันคือความมั่นใจครับว่าเราไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เพราะปีศักดิ์สิทธิ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับสอนให้เรามองเห็นความหวังผ่านการกระทำที่เป็นรูปธรรมเลยครับ หนึ่ง การช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและคนยากจนนะครับที่เราเน้นย้ำกันในเดือนกันยายนและพฤศจิกายน สอง การใส่ใจสิ่งแวดล้อมและโลกของเรานะครับและ สาม การเป็นผู้จาริกครับชีวิตคือการเดินทางนะครับพี่น้องเราไม่ได้เดินไปเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีจุดหมายแต่เรามีจุดหมายคือการกลับไปอยู่กับพระเป็นเจ้าในพระอาณาจักรสวรรค์นั่นเองถึงแม้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับแต่ประตูแห่งความหวังสำหรับชีวิตของเราในใจของเราไม่จำเป็นต้องปิดตามประตูพระวิหารไปด้วยนะครับ การผ่านพ้นปีศักดิ์สิทธิ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เหมือนกับการนำรถเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะครั้งใหญ่ครับพี่น้องตลอดปีที่ผ่านมาเราได้ซ่อมแซมจิตวิญญาณกันมาเป็นระยะระยะใช่ไหมครับมีการเติมน้ำมันแห่งความหวังได้ลบรอยขีดข่วนแห่งบาปและก็ความผิดพลาดจนสะอาดเอี่ยมเนี่ยโดยการรับพระคุณการุณแล้วแต่วัตถุประสงค์ของการเข้าศูนย์คืออะไรครับไม่ใช่การเอารถเข้าไปจอดในอู่เพื่อโชว์แบบสวยๆนะครับพี่น้องแต่มันคือการให้เราได้ขับมันออกไปสู่ถนนอีกครั้งหนึ่งปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้คือถนนสายนั้นครับถนนที่พี่น้องต้องขับเคลื่อนชีวิตต่อไปนำความหวังที่ได้รับเต็มเปี่ยมเต็มถังจากปีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับไปส่งต่อให้กับผู้คนรอบข้างไปเป็นพลังในการทำงานของเราไปเป็นกำลังใจให้กับคนในครอบครัวและไปสร้างสังคมที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้ก็จะมีพิธีปิดปีศักดิ์สิทธิ์ระดับท้องถิ่นที่อาสนวิหารต่างๆในสังฆมณฑลต่างๆนะครับแต่ว่าในระดับโลกเนี่ยจะปิดประตูศักดิ์สิทธิ์ที่มหาวิหารนักบุญเปโตรในวันอาทิตย์ที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบหก โอกาสสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์นะครับดังนั้นพี่น้องท่านใดสะดวกไปที่ไหนจะในสังฆมณฑลของท่านหรือว่าไปที่กรุงโรมก็แล้วแต่จิตศรัทธากันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ทุกคลิปของ Christ Insight รู้จักคริสต์หลากมุมมองอย่าลืมกลับมาพบกันทุกวันพุธเว้นพุธสองทุ่มผ่านทางทุกช่องทางของเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันนะครับวันนี้พ่อพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ